ท่านประธานที่เคารพผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตถาม เงินจะลงมติแล้วนะครับขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวถามประธานกรรมาธิการว่า ในเชิงถ้อยคำ ทำไมเราใช้ ไม่เหมือนกันฮะ ใน วรรคที่ มาตราที่3วรรคที่3นะครับ เอาวรรคที่2ฮะ วรรคที่2เจ้าที่ขึ้นวรรค2ก่อน คือของ บรรทัดที่2เขียนว่า สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย แต่พออ่านต่อไปเขียนว่าสำนักงานเศรษฐกิจและการค้าเนี่ย มันใช้วางที่สลับกันอย่างเงี้ยหลักมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ เข้าใจประเด็นที่ผมถามเนี่ยท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานและท่าน อาจารย์วัลลภ ตังคณานุรักษ์นะครับ จริงประเด็นนี้ก็ได้มีการสอบถามกันในชั้นกรรมาธิการ มันเป็นชื่อเฉพาะนะครับคือสำนักงานของเราเนี่ยก็ใช้ชื่อนี้ชื่อภาษาไทย ของไต้หวันเนี่ยเขาเอา อีกด้านหนึ่งขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการแปลมาจาก ชื่อของทางไต้หวันนะครับเป็นชื่อเฉพาะครับท่าน ครับขอบพระคุณนะ
ไม่ติดใจแล้วนะครับท่านวัลลภ